ขอมั่นใจเยอะๆค่ะ คนที่สองเฌอเอม
ให้ผ่านนะคะ เจอกันรอบหน้าค่ะ กว้าง
เมื่อกี้เดินย่องไปนิด ไม่รู้รู้สึกเหมือนกัน
ย่องนิดหนึ่ง
อืม ไม่รู้อ่ะมัน
อืม
มันมีคนอื่นที่เดินสวยกว่า กระฉับกระเฉงกว่า ไง
ผ่าน มันย่องแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป คอยเสียงคอยเสียง
แต่มันไม่ outstanding อ่ะ คนอื่นเนี่ยขนาดมีที่เปรียบเทียบด้วยนะ นี่เดินคนเดียวแล้วยังไม่ได้แบบ
ค่ะ
เด่นออกมา พี่เขก็เลย
ไม่ผ่านค่ะ คริส
ขออนุญาต bye bye
ใครเอ่ย เสียใจด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเห็นไหมทำไมไม่เชื่อบี
แต่พี่ พี่
เฮ้ยทำไมพยายามแล้วอะไรเงี้ย แต่สองคนนั้นเขาไม่เอาจริงๆอะไรเงี้ย
ทำไมไม่เชื่อบี
พี่ด้วย
ตอนหนูเปิดหน้ามาค่ะแล้วก็ได้ยิน mentor กรี๊ดสุดเสียงค่ะแต่พี่ลูกเกดนี่น่าจะดังสุดรู้สึกสะใจ ชนะ The Face ก็โอกาสน้อย แต่ได้ยิน mentor กรี๊ดพร้อมกันก็น่าจะน้อยอยู่เหมือนกัน
น้องเฌอเอม จริง ๆ พี่ไม่ได้เสียดายหรอกค่ะ พี่เล่นไซโคกับ mentor อีกสองคน พี่กำลังเล่นเกมค่ะ